สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงผู้เล่นชนิดหนึ่ง ที่เรียกได้ว่าเขาปิดทองหลังพระมาตลอด อันนี้เขาคงไม่ได้ตั้งใจจะปิดทองหลังพระหรอกครับ แต่ว่า stat ต่างๆเนี่ยนะครับมันไม่ได้เปิดเผยออกมาแบบเหมือนแต้ม เหมือนการ rebound เหมือนการ assist อะไรต่างๆ แบบนี้ใช่ไหมไอ้พวกพวกนั้นอ่ะเราสามารถจับต้องได้ง่าย ๆ เลย แต่ว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องหลังบ้านที่มันอาจจะลึกลงไปกว่านั้นสักหน่อยนะครับ แต่คนผู้คนเหล่านี้ครับคือตัว top top เลยในวงการ NBA สำหรับปีที่แล้วนะ ที่สามารถทำในเรื่องเรื่องนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดู stat แต่ละอย่างกันเลยดีกว่านะครับว่าคนเหล่านี้เขามี Impact ต่อเกมมากแค่ไหน แล้วจริงๆเนี่ยไอ้ stat พวกนี้มันมีค่าต่อ NBA แค่ไหนนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ จะขอขอบคุณเป็นอย่างมาก เพราะเราตอนนี้เนี่ยกำลังมุ่งสู่ หมื่น Subscriber อยู่นั่นเองนะครับ เรามาถึงอย่างแรกนะครับ แล้ว stat นี้ที่เราจะพูดถึงก็คือการ Screen Assist ครับ ถามว่าการ Screen Assist เนี่ยมันหมายความว่าอะไรครับ มันคือการสกรีนนะครับแบบโดยตรงเนาะ ซึ่งอันเนี้ยจะนำไปสู่การ make field goal หรือว่าการยิง field goal ที่สำเร็จนั่นเองนะครับ ไอ้เรื่องเรื่องนี้แหละที่หลาย ๆ ครั้งนะฮะในช่อง Hoops Breakdown นะครับ ผมกับทางด้านนอตรวมถึงพี่เป้เนี่ยก็คุยกันบ่อยว่า เฮ้ย ไอ้เรื่องเรื่องนี้จริง ๆ อ่ะเราสมควรที่จะดูกันมาก ๆ นะ เพราะมันวัด potential ของความมีประสิทธิภาพในการสกรีนได้ดีพอสมควรเลยแหละครับ เพราะฉะนั้นฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าใครคือ top ห้า ของเรื่องนี้กันบ้าง อ่ะ ทีนี้เรามาดูอันดับ หนึ่งถึงห้า กันดีกว่าในเรื่องการ Screen Assist นะครับ ซึ่งอันดับ หนึ่ง เนี่ยทำให้ผมเซอร์ไพรส์ได้เล็กน้อยเหมือนกัน เพราะไม่คิดว่าเขาจะอยู่ในอันดับ หนึ่ง นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนี่คือโหมดของ per game นะ หรือว่าต่อเกมเราไม่ได้ใช้แบบต่อ สามสิบหก นาที หรือว่าต่อ หนึ่งร้อย การครองบอลอะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะใช้สถิติเป็นแบบ per game นะฮะ ซึ่งทางด้านของ DomantasSabonis เนี่ยนะครับ คืออันดับ หนึ่ง เนาะในการ Screen Assist ในปีที่แล้วในค่าเฉลี่ยนะครับ เพราะว่าแกสามารถทำไปได้ หกจุดห้า Screen Assist ต่อเกม รวมถึงไอ้ หกจุดห้า ครั้งนี่เปลี่ยนเป็นแต้มนะครับ เท่ากับ สิบห้าจุดสอง แต้มด้วยกันเนาะ เออ ผมแล้วก่อนหน้าที่ผมจะอัดเนี่ย ผมก็ไปดู DomantasSabonis มาเว้ย แบบไอ้คลิปใน YouTube อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย บาง play แกแบบว่าเป็นตัวสกรีน สาม ครั้งซ้อนด้วยตัวคนเดียวที่จะแบบให้ปีกเล่นหรือว่าให้การ์ดเล่นอ่ะ เออ ถือว่าแจ่มมากๆนะครับ แล้วอันดับ สอง ผมว่าหลายๆ คนคงได้ยินพวกเราพูดกันบ่อยแล้วด้วยแหละ นั่นก็คือทางด้านของ Rudy Gobert นั่นเองนะครับ ของ Utah Jazz ที่มีอัตราการ Screen Assist ต่อ หนึ่ง เกมเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง ครั้งนะครับ และสามารถเปลี่ยนเป็น สิบ ห้าจุดหนึ่ง แต้มได้ต่อเกมในค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วคนถัดมาครับก็คือทางด้านของ Deandre Ayton นั่นเองที่สามารถพา Phoenix Suns เข้าชิงได้ปีที่แล้วใช่ไหม เขามีค่า Screen Assist เนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหก ครั้งต่อเกม และสามารถเปลี่ยนไปได้เป็น สิบเอ็ดจุดเก้า แต้ม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่าการเล่นคู่กับ Chris Paul ถูกไหม การที่ Chris Paul ชอบใช้สกรีนแล้วก็ไปยิงเองด้วยรวมถึงการ set screen ให้เพื่อนเนี่ยทางด้านของ Deandre Ayton ก็ทำได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาถึงอันดับ สี่ บ้าง อันนี้ก็เซอร์ไพรส์ผมอีกเหมือนกัน นั่นก็คือในด้านของจาคอบโพเอลนั่นเองครับ ของ San Antonio Spurs ที่มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ครั้งนะครับในการ Screen Assist ต่อเกม รวมถึงสามารถเปลี่ยนเป็นแต้มได้เนี่ยอยู่ที่ สิบสอง แต้มนั่นเอง และมาที่คนสุดท้ายครับก็คือทางด้านของ Wendell Carter Junior นะครับ ซึ่งก็เพิ่งได้รับสัญญาใหม่ไปถูกไหมมีค่าเฉลี่ยในการ Screen Assist เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ครั้งต่อเกมครับ และเปลี่ยนไปเป็น สิบจุดสี่ แต้มด้วยนะอ่ะซึ่งจริงๆอ่ะที่ ห้า เนี่ยก็มีทางด้านของ Jarrett Allen แล้วก็ Bam Adebayo อยู่ใน list นี้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับ stat ถัดมาครับ ซึ่งอันเนี้ยผมชอบมาก ๆ นะ นั่นก็คือการ deflection ครับ หรือว่าการทิปบอลอะเอาง่ายๆ แบบว่าสมมุตินาย A ส่งให้นาย B แล้วนาย C เนี่ยไปตัดบอลมาได้ แต่ว่าไม่สามารถเอาบอลมาครอบครองได้ทุกคนนึกภาพออกปะคือมันไม่ใช่การ steal ครับ แต่ว่ามันคือการขัดขวางการส่ง การขัดขวางการ alley-oop หรือว่าอะไรแบบนี้นับเป็น deflection ทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้มันสำคัญอยู่เหมือนกันนะ ผมมองว่ามันคือเรื่องการทำลายจังหวะของเกมส่ง หรือว่าสามารถทำให้อีกฝ่ายเนี่ยต้องไปเซตเกมใหม่แล้ว shot clock มันก็บีบขึ้นเรื่อยๆ อะไรพวกนี้แหละครับที่มันดูเล็กๆ น้อยๆอ่ะแต่ว่าผมมองว่ามันสำคัญมากต่อเกมเกมหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้นะครับเรามาดูที่คนแรกเรียกได้ว่าแชมป์ติดต่อกันเลยก็ว่าได้ครับ นั่นคือ FredVanVleet นั่นเอง เพราะว่าในปีนี้เนี่ยเขามีค่า deflection ต่อเกมอยู่ที่ สามจุดแปด ครั้งนะครับ แต่ถ้าคิดว่า สามจุดแปด ครั้งเยอะแล้วใช่ไหมฮะ ต้องไปเปรียบเทียบกับปีที่แล้วครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยทางด้าน FredVanVleet ก็เป็นแชมป์เรื่องนี้เหมือนกัน และทำไปได้ สี่จุดสอง ครั้งต่อเกมเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าแกมีประสิทธิภาพมากๆ ในการอ่านทางบอลในการดูบอลหรือว่ามันนำเป็น potential ไปสู่การ steal ได้ด้วยนะครับ ส่วนอันดับที่ สอง ในปีที่แล้วก็คือทางด้านของโรเบิร์ตโควิงตันนั่นเองนะครับ ที่มีอยู่ที่ สามจุดหก deflection ต่อเกมนั่นเองนะฮะ ก็ไม่แปลกใจเนาะเพราะว่าแกก็เป็นแกนหลักของการ defense ของทีม Portland Trail Blazers ด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนคนต่อมานั่นคือทางด้านของ ที เจ McConnell นั่นเองจาก Indiana Pacers ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะแฟนๆ Pacers ไม่น่าจะแปลกใจแต่แฟนทีมอื่นอาจจะแปลกใจนิดๆ เพราะว่าจริงๆอ่ะทางด้าน ที เจ McConnell เรามักจะเห็นสถิติการ steal ของเขาอยู่ บ่อยๆ ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นการที่แกจะได้ประมาณ สามจุดห้า deflection ต่อเกมเนี่ย มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับสำหรับ ที เจ McConnell เนาะและอันดับที่ สาม กับอันดับที่ สี่ จริงๆ ก็เท่ากับ ที เจ McConnell ด้วยนะครับ อยู่ที่ สามจุดห้า ครั้งต่อเกม แต่ว่าอันนี้อาจจะชื่อดังและทุกคนน่าจะรู้ศักยภาพของเขาเป็นอย่างดีอยู่แล้ว คนแรกก็คือทางด้านของจิมมี่บัตเลอร์นั่นเองครับ จาก Miami Heat อ่ะ อันนี้เราไม่ต้องสาธยายอะไรให้มันมากเนาะ เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเกมรับของจิมมี่เนี่ยโดดเด่นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็คือคนที่โดดเด่นเหมือนกันตั้งแต่ถูก draft เข้ามาเป็น draft อันดับที่ หนึ่ง นั่นก็คือ Ben Simmons นั่นเองนะครับ หรือเราจะมาเป็น stat อันต่อไปนะครับ นั่นก็คือ loose ball recover นั่นเอง หรือว่าการเก็บ loose ball เนี่ยแหละ แล้วถามว่าไอ้ loose ball เนี่ยนี่คืออะไรนะครับ ตามการบรรยายหรือว่าตามความหมายของมันก็คือ มันคือบอลครับที่ไม่ได้อยู่ในการครอบครองของทีมไหนสักทีมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ลูกที่กำลังแย่งกันอยู่เนี่ยแหละครับ คนเหล่านี้คือคนที่ไปเก็บมา และสามารถครอบครองบอลนี้ไว้ได้นั่นเองนะครับ แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าใน category นี้เนี่ยต้องเอามาถึง หก คน เพราะว่าอันดับ หนึ่งกับอันดับ สองเนี่ยเท่ากันนะครับ ส่วนอันดับ สาม ถึงอันดับ หกเนี่ยเท่ากันนั่นเอง เราไปดู สอง คนแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือทางด้านของโดโนแวนมิเชลนั่นเองนะครับ กับทางด้านของ Jrue Holiday ที่มี loose ball recover ถึง หนึ่งจุดสาม ครั้งต่อเกมเลยด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพมากๆในเกมรับเนาะ อย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่า Jrue Holiday เนี่ย โอ้โห เรื่องเกมรับนี่สะใจแกมากๆนะ เราเห็นชัดอยู่แล้วใน Finals ปีที่แล้วถูกไหมครับ ส่วนทางด้านโดโนแวนมิเชลเนี่ย แกก็เป็น two way player คนหนึ่งที่โอ้โห hype มากๆ มีความเร็ว มีความคล่อง รวมถึงมีความ hustle อยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยครับ ส่วนอันดับที่ สาม ถึงอันดับที่ หก เนี่ยครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง loose ball recover ต่อเกมนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยผมอยากจะตัดคนหนึ่งออกไปก็คือทางด้านคารีโทมัสครับ เพราะว่าเขามีเกมที่น้อยเกินไป เพราะว่าเขาได้ลงแค่ ห้า เกมเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูอีก สาม คนที่เหลือก่อนดีกว่าฮะ คนคนนี้ติดมากแล้วครับ ในส่วนของการปิดทองหลังพระหรือว่าความ hustle อะไรพวกนี้เนี่ย นั่นก็คือทางด้านของจิมมี่บัตเลอร์นั่นเองนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ครั้งเนาะผมบอกไปแล้ว ส่วนอีก สอง คนเนี่ยผมแอบเซอร์ไพรส์อยู่คนหนึ่งนะ อ่ะ คนแรกที่ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ก็คือ Russell Westbrook ครับ ที่แกก็มีความ hustle มีความเต็มที่ในการเล่นอยู่แล้วเนาะ อย่างที่ใครหลายๆ คนได้รู้นะ การพุ่งเข้าหาบอล การ fight ที่จะเอาบอลมาได้ Russell Westbrook ผมว่าไม่แพ้ใครหรอก แล้วคนที่ผมเซอร์ไพรส์ที่สุดเนี่ย ก็คือทางด้านลาเมโลบอลนั่นเองครับ ที่อยู่ใน category นี้ด้วยนะฮะ คือโอเคแหละเราเห็นเรื่องการบุกแบบ flashy การจ่ายบอล การยิง สาม แต้มต่างๆ นานา แต่ต้องบอกไว้เลยครับว่าการ hustle ในการ loose ball recover หรือว่าการเอาบอลที่เป็นไม่รู้ว่าของใครมาเนี่ย แล้วเอามาครอบครองให้ได้ ทางด้านของลาเมโลก็ทำตรงนี้ได้ดีเหมือนกันนะฮะ แล้วเรื่องถัดมานะครับก็คือ charge draw ต่อเกมนั่นเองนะครับ แล้วใครหลายๆคนอาจจะงงว่า charge draw คืออะไรก็คือการเก็บชาร์จนี่แหละ ก็แบบว่าให้คนที่เป็นเกมบุกเนี่ยวิ่งเข้ามาชนแล้วเราอยู่เฉยก็เรียบร้อยฮะได้ฟาวไปนั่นก็คือการดักชาร์จนั่นเองถ้าเอาง่ายๆเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมจะขอนับแล้วก็ขอตัดคนที่เล่นน้อยกว่า สี่สิบ เกมออกไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะกลายเป็นสูงเกินจริงนะ เพราะฉะนั้นถ้าตัดอันดับหนึ่งออกไปที่อูโดนิสฮัสเลมเนี่ยนะครับ เพราะว่าแกเล่นไปเกมเดียวเนี่ยนะ ก็ต้องเป็น KembaWalker เองครับ ที่สามารถดักชาร์จได้ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ครั้งต่อเกมเลยทีเดียวนะฮะ แล้วเขาเนี่ยก็เล่นไปถึง สี่สิบสาม เกมด้วยเนาะในซีซั่นที่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราตัดเจสคราฟกับเฮนรี่เอลสันออกเนี่ยนะครับ เพราะสองคนนี้เล่นรวมกันแค่ หก เกมเท่านั้นนะ เราก็ต้องไปพูดถึงอันดับที่ สอง อย่างเบลคกิฟฟินครับ ที่ทำได้ถึง ศูนย์จุดสี่แปด charge draw ต่อเกมเลยทีเดียวนะ เออ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะว่า เฮ้ยเบลคกิฟฟินสามารถทำได้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับ และถ้าจะต่อจากเบรกกิฟฟินเนี่ยครับ ก็ต้องเป็นทางด้านของคาย ลอรีนั่นเองนะฮะ ที่สามารถเก็บ charge draw ต่อเกมได้ ศูนย์จุดสี่สาม ครั้งต่อเกมนะฮะ เรียกได้ว่าเราไม่ต้องหาเหตุผลหรอกเนาะ เพราะว่าทางด้านคาย ลอรีเป็นคนที่เล่นเกมรับ แล้วแกตัวเล็กแต่ว่าสามารถไปวางตัวได้อย่างพอดิบพอดีในการดักชาร์จได้อยู่ตลอดเวลานะ แล้วแกขึ้นชื่อเรื่องนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับสำหรับทางด้านคาย ลอรีเนาะ ทีนี้มาดูคนถัดไปกันครับ เพราะว่าผมต้องตัดทางด้านเดริกไวท์กับวิกเตอร์ลาดิโปออกเนาะ เพราะว่าทั้งสองคนนี้เล่นไม่ถึง สี่สิบ เกมนะครับ คนถัดมาเนี่ยหรือว่าอันดับ สี่ ก็คือทางด้านของมอนเทรสแฮร์เรลนั่นเอง ที่สามารถดักชาร์จได้ถึง ศูนย์จุดสามสอง ครั้งต่อเกมเลยทีเดียวนะครับ และคนสุดท้ายนะครับที่อยู่ติดอันเป็นอันดับที่ ห้า เนาะ ก็คือทางด้านของมอริสวากเนอร์ เออ เรื่องนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ เพราะในปีที่แล้วเนี่ยแกเล่นไป สี่สิบห้า เกมนะ แล้วก็สามารถดักชาร์จได้ประมาณ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ครั้งต่อเกมเลยทีเดียว เรียกว่าคนพวกนี้ต้อง sacrifice หรือว่ายอมเสียสละแบบความเจ็บปวดของร่างกายนึกภาพเอานะ ถ้าแบบเป็นเซนเตอร์หรือว่าแบบเป็นป่าบลอนอย่างเงี้ย drive เข้ามาแล้วโอ้โหไป take charge ผมว่ามันน่าจะเจ็บพอสมควรนะครับ แต่ก็นั่นแหละฮะ มันสามารถทำให้การครองบอลเนี่ยกลับมาเป็นของฝั่งเราได้เนาะแล้วเรื่องถัดมานะครับก็คือการ contest shot นั่นแหละครับ ก่อนที่เราจะมีการบล็อกได้เนี่ยเราก็ต้องไป contest เขาใช่ไหมแบบว่ายื่นมือไปปิดบ้าง ยื่นแบบว่ากระโดดแบบชูมือสุดๆ ไม่ให้เขายิงบ้างเพื่อให้เขายิงยากมากที่สุด เหล่านี้แหละครับที่เรียกว่า contest shot ซึ่งถัดมาเนี่ยมันก็จะเป็นบล็อกใช่ไหมแล้วเราเนี่ยก็จะเห็นเป็นภาพง่ายๆกว่านั่นก็คือการบล็อกได้หนึ่งครั้งบล็อกได้สองโอ้โหบางทีได้บล็อกได้หกได้เจ็ดครั้งเนี่ยเรียกว่าคนปรบมือกันเกลียวนะครับแต่ผมมองว่าการ contest shot เนี่ยแหละก็คืออีกส่วนหนึ่งมากๆครับที่ทำให้อีกฝั่งเล่นยากสุดๆครับเพราะว่าคนที่นำมาเป็นอันดับแรกเนี่ยนั่นก็คือทางด้านของบรูคโลเปสจาก Milwaukee Bucks นั่นเองครับที่มีการ contest shot ต่อหนึ่งเกมเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด ครั้งต่อเกมเลยนะฮะ แล้วถ้าใครได้ติดตามชมแบบว่าการไลฟ์ในเรื่อง Final เนาะในปีที่แล้วผมก็จะพูดอยู่บ่อยๆว่า เฮ้ย ไอ้บรูคโลเปสเนี่ยแหละ contest shot เยอะมาก หรือว่าไม่ใช่แค่ Final ก็ได้ต้องเรียกว่าในช่วงที่ Milwaukee Bucks อยู่ใน Playoff อะทางด้านของบรูคโลเปสเนี่ยครับแสดงหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากๆนะฮะ พอมาเป็นอันดับ สอง ก็ไม่ต้องถามหรอกครับ เพราะว่าเซนเตอร์โหดๆคนนี้เนี่ยมักจะอยู่ในทุก stat เนาะเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ นั่นก็คือทางด้านของรูดี้โกแบร์ครับ ที่ contest shot ต่อเกมเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดแปด ครั้งต่อเกมนะครับ แต่ก็ต้องน่าเสียดายเนาะที่ตอนที่เจอคลิปเปอร์เนี่ยแกไม่ค่อยได้ contest สักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าโดนแบบว่า โอ้โห five out ของคลิปเปอร์เล่นยับเลยนะฮะ อ่ะ แล้วคนต่อมาก็ยังเป็นเซนเตอร์เหมือนเดิมครับ นั่นก็คือจาคอบโพเอลส์นะครับ ที่ contest shot เนี่ย สิบสี่จุดสี่ ครั้งต่อเกมนะฮะ อ่ะ เรียกได้ว่าอันนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมว่าแฟนๆสเปอร์น่าจะจับตามองอยู่พอสมควรเลยครับ เพราะว่าผมว่าเขามี potential มากๆ แล้วตอนนี้เขาเพิ่งจะอายุ ยี่สิบห้า เท่านั้น อีก สองถึงสาม ปีเนี่ยน่าจะ peak ได้กว่านี้อีกนะครับ ส่วนคนที่ สี่ แล้วก็คนที่ห้าเนี่ยครับ ก็คือทางด้านของ Miles Turner ซึ่ง Miles Turner เนี่ยครับ มีการ contest shot อยู่ที่ สิบสามจุดหก ครั้งด้วยกันนะครับ ส่วนทางด้าน DeAndre Ayton ครับ ก็อยู่ที่ สิบสามจุดสอง ครั้งนั่นเอง ซึ่ง list ห้า คนนี้ก็เรียกว่าเยอะกว่าที่ หก เยอะอยู่นะ ทางด้านของโทมัสไบรอันเนี่ยอยู่อันดับ หก นะครับ มีแค่ สิบสองจุดห้า เนาะ แต่ว่าก็ห่างจาก DeAndre Ayton ที่เป็นอันดับ ห้า เนี่ยอยู่ถึงแบบ ศูนย์จุดเจ็ด ครั้งเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นมันยิ่งโชว์เลยครับว่า โอ้โห เซนเตอร์เหล่านี้แหละ ที่คอยประคองทีมไว้ที่คอย contest shot ที่คอยทำให้คนอื่นที่ drive เข้ามาเนี่ยยิงยากขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนเหล่านี้ครับที่คอยปิดทองหลังพระอยู่ แม้ว่า stat ต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้ออกหน้าสื่อมากเท่าที่ควรก็ตาม แล้วสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ปิดทองหลังพระเนาะหรือว่าจริงๆแล้วก็คือการที่ stat เนี่ยเราไม่ได้ผูกถูกนำมาพูดถึงเยอะมากขนาดนั้นนะครับอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะฮะช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์กันให้ด้วย และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ